ก็เครื่องติดนะครับผมแต่ว่าเดินเบาไม่ได้นะครับผมเดินเบาแล้วดับนะครับผม ครับ ต้องเร่งตลอดนะครับผมเหมือนกาวนามันไม่ทำงานนะครับผมกาวนาค้างแต่ว่าน้ำมันเครื่องเดินนะครับผมนี่นะครับ น้ำมันเครื่องเดิน มันกาวนามันไม่เดินนะครับผม คือพอจะดับมันต้องเร่งพอจะดับมันต้องเร่งนะครับผม ก็คงต้องรื้อแม่ปั๊มดูนะครับผมตรงนี้คือแม่ปั๊มนะครับ แต่เครื่องติดก็ถือว่ามีใจไปกว่าครึ่งแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะตั้ง กล้องนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องดูอีกทีนึงนะครับผม น่าจะติดง่ายๆนะผมแต่ว่ามัน ต้องเร่งตลอดนะครับผมกาวนามันไม่เดินนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาตรงลูกปั๊มหรือว่า กาวนาหรือว่าอะไรนะครับผมคือเครื่องเดินไม่นิ่งนะครับผมต้องเร่งตลอด ครับแรงอัดดีมากๆนะครับผม นี่ครับ เครื่องก็ติดง่ายนะผมเมื่อกี้ผมลองหมุนๆทีเดียวก็ติดนะผมก็คือไม่ต้องอะไรมาก แต่ว่ามีปัญหาตรงลูกปั๊มที่เดินเบาไม่ได้นะครับผม ผมจะลองสตาร์ทดูนะ นี่เดินเบาสุดนะครับผม น้ำมันเครื่องเดินนะครับผม เครื่องเดินดีครับ หม้อน้ำไม่รั่วนะครับผม หม้อน้ำดิ้งนะไม่ดันนะ เดินเบาสุดได้เท่านี้นะครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคนะผมเดินเบาได้เท่านี้ควันไม่ไหลด้วยนะครับผมเครื่องแน่นนะครับ ผมลองเบากว่านี้อีกนะครับ ครับนี่ก็เบาเบาแล้วนะผม เดี๋ยวลองเบาอีกนะครับผมลองเบาอีก ก็โอเคนะครับผม เบาได้ประมาณนี้ ครับ ติดนานไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่ได้ใส่พัดลมหม้อน้ำนะผม ครับได้สักแป๊บนะครับผม ถึงจะเทสเครื่องนะครับผม ติดนานแล้วเครื่องมันร้อนนะครับผมตอนนี้หม้อน้ำยังไม่ร้อนนะ น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับผม เดินเบาได้ประมาณนี้ก็โอเคครับถือว่าโอเคอยู่ ครับก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ ไม่ต้องซ่อมอะไรเยอะนะผมเพียงแต่ไล่น้ำมันนะผม เดี๋ยวผมลองเบาอีกนะผม ทำท่าจะหอบนะครับผม นิ่งๆ ถือว่าโอเคครับเดินเบาประมาณนี้ได้ เครื่องวิ่งนะผมวิ่ง แรงสั่นนะแรงสั่นมันเยอะ นิ่งดีนะผมนิ่งดีถ้าใส่ท่อใส่กรองนี่น่าจะเงียบนะครับผม หม้อน้ำไม่ดันนะครับผม น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนนะครับผม ก็ลองแล้วได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ขอดับเครื่องก่อนนะครับผม ครับก็ โอเคนะผมก็ตามที่น้องบอกว่าเครื่องติดนะครับผม แต่ว่า น่าจะมีปัญหาตรงทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันดีเซลนะครับผมนี่ผมต่อท่อไปก่อนนะครับ ถือว่าประหยัดมากนะผมท่อนี้ก็ติดได้ตั้งนานนะครับผม อันนี้ก็น่าจะไม่ถึง1 ฟุตนะครับผม ประมาณสัก10 เซน15 เซนได้นะครับผมถือว่าน้ำมันกินน้อยมากนะครับผมเดินเบาแล้วน้ำมันกินน้อยขนาดนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับผมเครื่อง ครับถ้าเราต้องการให้รอบมันเร็วเราก็ทดวินเอานะครับผมใส่วินใหญ่ๆแล้วก็ ปลายก็เล็กๆหน่อยนะครับผมเหมือนจักรยานนะครับผม จักรยาน ครับหลักการเดียวกับจักรยานครับ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะล้างๆแล้วก็ประกอบคืนนะครับผมเครื่องนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับผม ครับหม้อน้ำไม่รั่วน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมเดินเบาดีนะครับผม ครับ แจ๋วนะครับแจ๋ว คุ้มค่ากับราคานะครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ ใกล้มืดแล้วนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามกันมาทั้ง 2-3 คลิปนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปจบนะครับผมเดี๋ยวถ้าจบอีกทีก็คือประกอบคืนนะครับผมประกอบคืนอันนี้ก็ถอดทั้งหมดแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับผม ครับประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ